สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 14.6 Beta 2 มาให้ทดสอบมาให้ติดตั้งกันแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิวและการใช้งานได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้บน iPhone 7 Plus จะเป็นยังไง เพราะ Beta 1 ผลลัพธ์แย่มากครับ ความเร็วลดลงฮวบฮาบจนน่าตกใจ เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์ใน Beta 2 กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.6 Beta 2 ความเร็วกลับคืนมาแล้วครับ ทั้ง Single Core และ Multi Core กลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วดีขึ้นเล็กน้อย ผลการทดสอบความเร็วครั้งนี้กลับมาปกติเร็วเหมือนเดิมแล้วครับ แล้วแบตเตอรี่จะมีการแก้ไขอะไรด้วยหรือไม่ เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์กันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 14.6 Beta 2 บน iPhone 7 Plus ใช้แบตเตอรี่ลดลงเล็กน้อยครับ โดยใช้ไป 10% เหลือ 90% ในขณะที่เบต้าแรกใช้ไป 11% เหลือ 89% ยังคงต้องลุ้นให้ดีกว่านี้กันต่อครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.6 Beta 2 บน iPhone 7 Plus นี้ ความเร็วกลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว แบตเตอรี่ก็ประหยัดขึ้นเล็กน้อย เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องความเร็ว สบายใจกันได้แล้วครับ Beta 3 มาเมื่อไหร่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ